สวัสดีครับ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจนะครับเกี่ยวกับ สถานะบัญชีการโดนหักคะแนนของร้านค้านะครับ สาเหตุที่ทำคลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆที่ลงสินค้าที่ ละเมิดกฎของ Lazada นะครับ เช่น ละเมิดแล้วก็โดนหักคะแนนด้วยนะครับ สาเหตุที่ทำก็เพราะว่า ถ้าครบ สี่สิบแปด คะแนน Lazada จะทำการหักทีละหกนะครับ หก คะแนน ถ้าโดนหักครบ สี่สิบแปด คะแนนนะครับ เท่ากับว่าหักได้ประมาณ แปด ครั้งนะครับ ก็จะเป็นเตือนจาก หกสิบสอง บางทีก็ขึ้นทีละ สิบสอง เลยก็มีนะครับ ถ้ามีการละเมิดเยอะนะครับ ถ้าโดนถึง สี่สิบแปด คะแนนร้านก็จะโดนปิดนะครับ สาเหตุที่ทำคลิปคือ จะอธิบายให้ฟังว่า หนึ่ง บัตรประชาชนนะครับ หนึ่ง บัตรประชาชน สามารถที่จะเปิดร้านใน Lazada ได้ ยี่สิบ ร้านนะครับ ถ้าโดนระงับไปแล้วก็คือเสียโควต้าไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็เลยอยากจะมา ทำเตือนไว้นะครับว่า อย่า อย่าพยายามที่จะทำให้มันผิดกฎนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียร้านค้าทิ้งนะครับ เสียโควต้านะครับทิ้ง โอเค เราไปดูกันนะครับ เข้ามา ใน Seller Center นะครับ หน้าแรก แล้วก็จะอยู่ในส่วนของบัญชีของฉันนะครับ ร้านนี้เปิดมาแล้วครับ หนึ่งพันสามสิบสอง วัน เป็นร้านที่ทำมาทดสอบตัวนี้ ระบบตรงนี้โดยตรงเลยนะครับ สาม ปีนะครับ แต่ก็เพิ่งได้มาลองทดสอบเมื่อปีที่แล้ว ช่วงโดนหักคะแนนนะครับ ก็จะมาดูที่สถานะบัญชีร้านค้านะครับ นี่ครับ โดนหักไปแล้ว สามสิบหก คะแนนนะครับ สามสิบหก แต้ม ถ้าโดนอีกครั้งก็จะเป็น สี่สิบสอง อ่า ระหว่าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อปรับปรุงการบริการให้ดี
ระหว่าง
กรุณาให้คะแนนความพึงพอใจ
อพอดีสายเข้านะครับ ขออภัยด้วย จะสังเกตว่าตรงจุด ศูนย์ ถึง สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบหก ตรงนี้ จะ เป็นการ โดนลงโทษนะครับ ถ้าเป็น ศูนย์ ถึง หก หก นี่คือยังไม่โดนลงโทษนะครับ ถึง สิบสอง ก็ อาจจะ เป็นการลงโทษประมาณสถานเบานะครับ ว่ายังไม่ให้ลงของประมาณ เจ็ด วัน ถ้าถึง ยี่สิบสี่ ก็ไม่ให้ลงประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้า สามสิบหก ก็จะปิดการมองเห็นอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า นี่คือตอนนี้ผมยังโดนอยู่นะครับ เป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน นะครับ คลิกเข้าไปดูได้นะครับ เข้ามาดูประวัตินี่ครับ อ่า บาง กฎบางข้อนะครับ ก็จะไม่โดนหักคะแนนเนาะ เป็นการละเมิด แต่เป็นละเมิดประมาณว่า อ่า ใส่รายละเอียดสินค้าไม่ครบ ไม่ผ่านเกณฑ์ อย่างนี้ก็คือเขาก็จะ เป็นกฎละเมิดนะครับ ถ้าหลายๆครั้งอาจจะโดนนะครับ แต่ทีนี้ไม่โดนหักคะแนนนะครับ แต่จะมีส่วนที่โดนหักคะแนน ก็จะเป็นพวกประเภท สินค้าต้องห้ามนะครับ พวกเซ็กทอย พวก สารเคมีอะไรที่ร้ายแรง แล้วก็พวกอาวุธนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีในนโยบายของ Lazada ก็ลองไปหาอ่านดูนะครับ มีเยอะ มีหลายข้อนะครับ นี่ครับ โดนหัก หก คะแนน ตัวนี้โดนไปเมื่อวันที่ ห้า เดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้คือล่าสุด หก คะแนน พวกนี้ก็โดนแบบ ไม่ ไม่โดนหักคะแนนนะครับ โดนละเมิดเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะครับ บางที มันจะไม่แจ้งเตือนตรง สีแดงๆนะครับ ถ้าเราครบกำหนดแล้วสีแดงจะไม่ขึ้น เราจะไปดูตรงไหนนะครับ เราก็เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ นโยบาย สินค้าต้องห้ามและควบคุม ถ้าคะแนนตรงไหนโดนหักก็จิ้มไปตรงนั้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมโดนห้าม และควบคุมนะครับ เพราะเป็นอาวุธปืนนะครับ แล้วก็จะมาดูประวัติละเมิดนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ผมจะนำมาเป็น กรณีศึกษานะครับ เพราะว่าสอบถามไปกับทางเจ้าหน้าที่แล้ว หลายท่านก็ตอบได้ไม่ตรงนะครับ ก็เลยเป็นงงๆกันอยู่หลายท่านก็หาใน YouTube ก็ไม่มี ก็เลยจะ ขอเอา คลิปตรงนี้เพื่อไปไขข้อสงสัยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาสักครู่นะครับ ตัวที่โดนหักคะแนนวันที่ สอง พฤศจิกา ตรงนี้ครับ วันที่ สอง พฤศจิกา สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ผมโดนไป หก คะแนน พรุ่งนี้ผมจะทำคลิปอีกคลิปนะครับ เพื่อที่จะให้ดูนะครับว่าจาก สามสิบหก คะแนน ผมจะลดเหลือ สามสิบ ไหม นะครับ ถ้าลดเหลือ สามสิบ คือก็เป็นที่ไขข้อสงสัยของทุกท่านนะครับว่า หก คะแนนที่โดนจะไม่โดนจะไม่รีเซ็ต จะไม่รีเซ็ตทั้งหมดนะครับ จะรีเซ็ตทีละ หก คะแนนนะครับ บางทีถ้าขึ้น สิบสอง ก็รีเซ็ต สิบสอง นะครับ ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกที เคยสอบถามไปครั้งหนึ่งแต่ ตัวนี้ ตัวนี้ ยี่สิบเก้า กันยา อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าผม มันรีเซ็ตไหมผมไม่ได้เข้ามาดูนะครับ เคยถามไปแล้วนะครับ เขาบอกว่าบางท่านเจ้าที่บอกว่า ปีใหม่มันจะรีเซ็ตให้ทั้งหมด แต่ก็ไม่มีการรีเซ็ต <coughs> แต่ ตัวนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาดูกันต่อนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ